Je peux descendre, moi?
ทันทันทัน สวัสดีครับ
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 <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แสนทราย
เซนส์
Story
เดี๋ยวอะไรก่อนเลย
<laughs>
ยับ มาฟังทุกทีสุด ผมว่า
Attends-moi.
<laughs> อ่า วันนี้อากาศดี แดดไม่แรงมาก ตอนนี้สองทุ่มแล้วนะคะ พามาเดินที่เดิมที่เก่าเข้าป่าเข้าดงเหมือนเดิมค่ะ พร้อมกับสมาชิก อันนี้ สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
อืม สบายดีบอ
สบายดีไหมครับ
<laughs> สบายดีค่ะ ห่างๆนะ สบายดีบอ บ่ได้พ้อกันดน หายเจ็บหายจน ทุกคนเป็นจังใด ถามข่าวด้วยฮัก คือทอดและห่วงใย สร้างฝันสู่ใจ ขอให้อยู่ดีมีแหง
Doucement, doucement, tu vas tomber.
สองพี่น้องเขาพากันเล่น อะตอเชียวอะ วันนี้ออกมาช้าหน่อย เพราะเด็กๆเขามัว ห่วงเกมกันอยู่ ก็เลยแบบ อยากจะพาออกมาเดินเล่นด้วย C'est quoi ça?
Ah.
Dormir ici?
Ah quoi? <laughs> Non, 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 non.
Hein? <laughs> Hein?
Ah, moi, je fais comme ça.
<laughs>
<laughs> Attends, tiens, moi, je sais pas faire c'est bon. Ça fait trop longtemps que j'ai plus fait.
Moi, ça fait trois jours. Trois jours, j'ai déjà
Eh, avant, n'est pas, euh,
Non, même pas.
n'est pas parlé.
De quoi?
Comment ça s'appelle?
Comment tu t'appelles?
De quoi qui... Ah, comment je m'appelle? Mathéo, je m'appelle Mathéo.
สบายดีไหมครับ
Ça va, dit Minecraft.
สบายดีครับ Voilà. เออ c'est bon. <laughs> C'est bien.
Ils s'en foutent.
Il fait beau. Il beau.
Euh...
<laughs> ครอบครัวเล็กๆของเรา ไม่เล็กแล้วสิ มีห้าคนละ อืม อันนี้คือผักป่า มีผักที่กินได้ด้วยนะ แต่ว่าแถวนี้เป็น ที่เอ่อ หมาฉี่ <laughs> ต้องไปหาเก็บในป่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเก็บผักป่า บรรยากาศรอบๆนะคะ วันนี้แดดไม่แรงมาก เพราะว่า สองทุ่มแล้ว สองทุ่มเท่าไหร่แล้วเนี่ย สองทุ่มนิดหน่อย บรรยากาศรอบๆ เงียบสงบ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ ช่วงกลางวันก็จะยาวขึ้นอีก บางทีพระอาทิตย์ก็จะตกดินประมาณสามถึงสี่ทุ่ม มันก็เป็นธรรมชาติสร้างสรรค์ดีนะคะ เพราะว่า เออ ช่วงหน้าหนาว กลางวันสั้น กลางคืนจะยาว ส่วนช่วงหน้าร้อน กลางวันจะยาว กลางคืนจะสั้น มันก็เหมาะสำหรับคนที่ ทำไร่ทำนา ทำ ปลูกผักปลูกสวนปลูก อะไรพวกนี้ โอ้โห ดู ดูโลกิ <laughs> ช่วงกักตัวนี่ก็คือกักกันหมดเลย มีใคร มีคนในหมู่ในในบ้านเป็นคนหนึ่งก็โดนกักกันหมดเลย แต่ว่า เราก็จะ ระมัดระวังเป็นพิเศษกว่าคนอื่น ต้องแยก แล้วก็ห่างจากพวกเขา อยู่ในโซนของตัวเอง แต่เวลาเดินมาออกกำลังกายอะไรพวกนี้ก็มาด้วยกันแต่ใส่แมสนะคะ นี่นี่ ใส่แมสนะ พี่หมีเดิน เดินดุ่มๆเลย เดี๋ยววันนี้ จะทดลองเดินเร็ว ติดต่อกัน หกนาที เพื่อจะสำรวจว่าปอดของเรายังแข็งแรงกันอยู่ไหม บ่แม่นว่าปอดหายไปแล้วบ่ <laughs> นูนูส อาโตะ S'il te plaît. Je fais une vidéo. Attention. ทันทันทัน เดี๋ยว จะลองเดินเร็วๆหกนาที ว่า ปอดยังดีอยู่ไหม เพราะว่าตอนนี้คือติดเชื้อโควิดมาได้ เอ่อสามวัน อาการ โดยทั่วๆไปยังไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอเจ็บคอมีน้ำมูกมีไข้ ไม่มีอะไรเลยค่ะยังยังปกติดีทุกอย่างนะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราสุขภาพแข็งแรง <laughs> แต่ขวาซะ เอ๊ะ <laughs> หัวเราะเราอีกแล้วโอ๊ย ไม่ได้เห็นยังไงหัวเลยเด้ ก็แข็งแรงจริง โอ๊ย อะไร เราจะเดินเร็วๆนะคะ เดินเร็วๆนะ เฝ้ายางแด ไป ซูมด้วยซูมด้วย เดินเร็วๆ เอ๊ะเลกะ โลกีลาต้อเหรอ โลกี ไปคว้าซะ เราไม่เดินเร็วเราวิ่งเลยดีไหม อะไรโลกีอะไร ฮึบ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  อ่ะอะไร โลกี โลกี โลกี